สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ บุ๋ม ปนัดดาฝากข้อความถึงคนแซวแต่งหน้าลุยน้ำท่วม งานนี้ถึงกับถูกใจอย่างแรงสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งได้มีผู้คนเข้าไปให้การช่วยเหลือกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิองค์กร และประชาชน แม้แต่คุณบุ๋ม ปนัดดา มูลนิธิองค์กรทำดีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะท้องอยู่ก็ไม่หวั่น พร้อมลุย ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านน้ำท่วม พร้อมเป็นสะพานบุญให้กับคนทั้งประเทศได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกัน โดยบุ๋มได้โพสต์อินสตาแกรม @บุ๋มปนัดดา อัปเดตสถานการณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุด แม่บุ๋มโพสต์ภาพเผยหน้าสวยๆของตัวเอง พร้อมแคปชั่นระบุว่า มีคนแซวในโซเชียลว่า แต่งหน้าไปลุยน้ำเผื่อไว้ถ่ายรูป อยากจะบอกว่าเครื่องสำอางมันมี SPF ที่ช่วยป้องกันแดดได้ และที่สำคัญ หนูก็อยากจะสวย ไปเจอผู้ประสบภัย เขาจะได้แยกออกว่าใครมาช่วย ใครประสบภัยอยู่ และข้อสุดท้ายคือ หนูนางงามเก่านะพี่ ต่อให้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว แต่งหน้านิดหน่อยมันก็สวยได้อยู่นะพี่ ทนทนดูหน่อยนะคะแฮชแท็กหนูกดได้เท่านี้จริงๆ ต่อให้น้ำมิดหัว หนูก็สวยอยู่ค่ะ ไปหนองคายก่อนนะ งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์เห็นด้วยกับแม่ปุ๋มอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ดังนี้ค่ะ สวยทั้งกายและใจ จะแต่งหน้านอนก็ไม่ผิด ผู้หญิงอย่าหยุดสวย สวยมงลง สวยทุกที่ทุกเวลาค่ะแม่ เห็นด้วยค่ะคนเราต้องสวย อย่าปล่อยหน้าโทรมเพราะคนที่เขาเห็นคุณบุ๋มคุณคือภาพจำของเขา ดังนั้นคุณบุ๋มต้องสวยปากแก้ม ตาต้องมีสีสัน ฮ่าฮ่าฮ่าชอบ ต่อให้น้ำท่วมมิดหัวเราก็สวยค่ะ การพบสิ่งที่สวยงาม มันก็บรรเทาจิตใจได้เหมือนกันนะคะ เหมือนฟ้าหลังฝน ที่เราพบเจอสายรุ้งที่สวยงามอะค่ะ สวยเถอะแม่ผู้ประสบภัยเห็นหน้า เขาจะได้ชื่นใจค่ะ โอ้ยคนมันจะสวย ทุกที่คือรันเวย์ค่ะ โปรดเข้าใจสาวๆทุกคนด้วยนะคะ